ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยโดนท็อปอันดับ แปด ของทวีปเอเชียนะ โดยลงสนามสู้กับทีมกลางเอเชียกลางอุซเบย์ท็อปอันดับที่ หกสิบสี่ ของโลกได้อย่างสุดระทึกในการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ โดยความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับ แปด ของทวีปเอเชีย งานนี้เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มไปที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนครับกัน ถึงแม้จะแพ้แต่ว่าโค้ชอิชิอิก็มีการสร้างทีมไทยที่แข็งแกร่งนะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นไปตามคาดการณ์สำหรับผลงานของอิชิอิในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันแพ้แต่ฉันชอบสไตล์การโจมตีของเขาโดยเชื่อมต่อกันด้วยสัมผัสเดียว คอมเมนต์ต่อมาถ้าคุณคิดว่าผู้กำกับดูเป็นคนญี่ปุ่นคงจะเป็นคุณอิชิอิอดีตสมาชิกทีมแอตเลอร์ผมคิดว่าทีมชาติไทยจะกลายเป็นทีมที่น่าสนใจหากสืบทอดแท็กติกของคาชิมะได้ คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณผู้ในการอิชิอิถึงแม้ว่าแมตช์นี้จะผิดหวังแต่ฐานะเพื่อนชาวญี่ปุ่นฉันภูมิใจในตัวของโค้ชอิชิอิเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยน่าผิดหวังแต่ผมคิดว่าประนั้นสามารถทั้งทิ้งรอยใหญ่ไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้จะสร้างทีมอีกครั้งในสองเดือนต่อไปฉันหวังว่าพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะให้ได้อย่างน้อยสองแต้มในสองเกมติดต่อกันกับเกาหลีใต้ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบเดือนมีนาคมซึ่งแฟนบอลญี่ปุ่นก็ลุ้นว่าทีมชาติไทยจะเข้ารอบสามคัดบอลโลกเต็มที่ในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาแม้ว่าทีมชาติไทยจะแพ้แต่ผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆฉันดีใจที่คุณอิชิอิจากครอบครัวแอดเลอร์มามีส่วนร่วมในทีมที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเสียดายทีมไทยแพ้นะ คอมเมนต์ต่อมาน่าเสียดายตัวแทนชาวไทยเกมทีมชาติที่ลูกของฉันเล่นบทบาทแข็งแกร่งนั้นน่าตื่นตาตื่นใจแม้จะอยู่คนละประเทศก็ตามทีฉันเองก็รู้สึกนะว่าความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะชนะของอุซเบกิสถานสร้างความแตกต่างระหว่างชัยชนะและความพ่ายแพ้ระดับในเอเชียก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะถึงกระนั้นฉันก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นการเล่นของทางเช็คเขาคนนี้เก่งจริงๆฉันอยากจะให้เขาหายจากความเหนื่อยล้าก่อนจะกลับมาร่วมทีมทำได้ดีมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยแพ้แต่ก็เป็นทีมที่ดีถ้ารวมกองหน้าสัญชาติอย่างเรียวบิสุวักสเนอร์ที่หน้าเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นชุดเก่าจริงนะและสามารถคว้าแชมป์ได้อาจจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกในครั้งนี้ด้วยซึ่งแฟนบอลญี่ปุ่นแนะนำควรจะใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติในบางส่วนเท่านั้นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา อุซเบกิสถานปะทะกับทางทีมชาติไทย สุดยอดแมตช์เลยก็ว่าได้ น่าเสียดายที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย แต่ว่าเทคนิคการใช้เท้าของเขาดีจริงนะ โค้ชอิชิอิเองก็กำลังสร้างทีมที่ดี อุซเบกิสถานเขาแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา ไทยเป็นทีมที่ดี แต่ผมคิดว่าพวกเขาต้องการความฉลาดมากยิ่งขึ้น ในการทำประตู และก็มีทักษะมากยิ่งขึ้น ในพื้นที่แคบ คอมเมนต์ต่อมา ไทยแพ้อุซเบกิสถานเป็นต่อสอง น่าเสียดายที่ไทยตามทันในแมตช์นี้ ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนัก และเป็นทีมที่ดีตัวแทนของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยเป็นทีมที่แสดงความแตกต่างระหว่างกลุ่มในประเทศและก็กลุ่มเจลีกนะ แต่พวกเขาก็แสดงให้เราได้เห็นฟุตบอลที่ดี คอมเมนต์ต่อมา อย่างไรก็ตามความก้าวหน้าจนถึงตอนนี้น่าทึ่งเป็นอย่างมาก ฉันดีใจที่ได้รับการสนับสนุนทีมยอดเยี่ยมอีกหนึ่งทีม คอมเมนต์ต่อมา โดนใจจริงๆ ทีมชาติไทย ล้อมวงฉลอง หลังทำประตูตามตีเสมอด้วยซุปเปอร์โชค ฉันจะตามทันอย่างแน่นอนนะ มันคือความสามัคคีของทีม คอมเมนต์ต่อมา ที่เมืองไทยรู้สึกเหมือนเล่นกันเป็นทีม เราเข้าใจจุดยืนของเราและก็มีความหลงไหลในการเล่นแต่ละครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนฉันจริงจัง และก็ทำงานได้ดีในครั้งนี้ นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว และญี่ปุ่นก็ชอบเป็นอย่างมากนะฮะ แฟนๆเขาก็เลยคอมเมนต์มากันเพียบเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทึ่งไทยทหารเจ้าภาพ กาตาร์เปิดใจ สาม สิ่งที่เห็นทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิ โดยอามัดอันโอตัจบีนะฮะ ทหารกาตาร์ตัวแทนหน่วยรักษาความปลอดภัยของทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เปิดใจอย่างสุดทึ่งถึงสิ่งที่เห็นในทีมชาติไทยในยุคของมาสดาอิชิอิ ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า สอง สัปดาห์ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ตรงต่อเวลา มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ร่วมมือตามข้อกำหนดของเจ้าภาพอย่างเคร่งครัดมาก ซึ่งทีมชาติไทยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ชาติในเอเชียนคัพที่มีการจัดการภายในทีมที่ดีเยี่ยม ตรงต่อเวลา มีการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และที่สำคัญนั้นเป็นทีมที่ให้ความร่วมมือตามข้อกำหนดของฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างเคร่งครัดเป็นอย่างดี โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่าได้เขาเรียกว่าธรรมเนียม แล้วก็ความเคร่งครัด ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่า นิสัยของคนญี่ปุ่นเข้ามาด้วยครับ ในการมีระเบียบในครั้งนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมจริงนะฮะ อิชิอิคนนี้สอนหมดเลยทั้งภายนอกและภายใน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยว่า ห้า จุดสังเกตทีมชาติไทย แพ้แต่ได้ใจและก็ศรัทธาที่กลับคืนมา โดยงานนี้ทางด้านของทางทีมชาติไทยอาจจะยุตินะฮะเส้นทางเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ว่าสิ่งที่ทางด้านของมาสดาอิชิอิและนักเตะทุกคนได้แสดงออกมาในสนามนั้นทำให้เรียกศรัทธากลับคืนมาอีกครั้ง ว่าแล้วพวกเรานั้นก็มาคัด ห้า ข้อนะครับผม เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าจะมีข้อความอะไรบ้างส่งถึงพวกเรา เรามาเริ่มกันโดยที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน จัดตัวอาจจะไม่โดนใจแต่โดยรวมถือว่าผ่านฉลุยเสร็จผู้เล่นชุดแรกที่ออกมาสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้ร้องโอ้กับการไร้ชื่อสุภโชคสารชาติสุวนัทเหมือนตาบนแผนผังโดยเป็นรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกกับทางด้านของประถมพลเจริญรัตนพิลมที่เล่นได้แทนที่เขาจากแท็กติกที่ออกมาเดาใจได้เลยว่ามาสะเนี่ยน่าจะเชื่อมั่นในเกมรับเขาจึงจัดการเซฟพลังสองพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเพื่อจะปล่อยลงมาวาดลวดลายในช่วงครึ่งหลังซึ่งแน่นอนว่ามันคือความเสี่ยงเพราะรู้ทั้งรู้นะฮะว่าทั้งสุภโชคและสุพนัทคือผู้เล่นที่สามารถจะพลิกเกมได้ด้วยจังหวะเดียวอีกทั้งยังถือว่าเป็นแข้งคุณภาพที่ยังไงก็ต้องอยู่ในไลน์อัพแต่ว่ากุนซือชาวญี่ปุ่นเลือกที่จะซื้อเกมรับจึงถือได้เลยว่ากลยุทธ์ที่เขาวางเอาไว้วางหมากไม่ผิดใดๆรูปเกมที่ออกมาในครึ่งแรกจึงดูเป็นรองแบบชัดเจนแต่ก็เกือบจะเอาอยู่มันจึงน่าเสียดายที่นั้นมาเสียประตูในช่วงนาทีที่สามสิบเจ็ดนะฮะจะทำให้เล่นยากขึ้นกว่าเดิมในครึ่งหลังกระนั้นก็ตามโดยภาพรวมทั้งหมดนั้นอยู่ในแท็กติกของอิชิอินั้นช่วยยกระดับการเล่นของไทยได้จริงๆไม่ใช่แค่เกมกับทางด้านอุซเบกิสถานแต่รวมไปถึงนัดอื่นๆในรอบแรกกันอีกด้วยต่อมาข้อที่สองสปิริตเต็มเปี่ยมแม้จะโดนนำไปก่อนแถมคู่แข่งยังสู้อย่างแข็งแกร่งทุกอนูแต่ต้องชื่นชมสปิริตของผู้เล่นไทยทุกคนที่วิ่งสู้ฟัดและก็ทำตามแท็กติกที่ทางด้านของมาซาอิชะวางไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่สามารถยกระดับเกมรับจนเกือบจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันอย่าลืมนะว่าก่อนจะลัดฟ้าสู่ประเทศกาตาร์ปัญหาสารพัดถาโถมเข้าใส่ทัพช้างศึกของเรามากมายจนทุกฝ่ายต่างก็คิดว่าคงไม่สามารถทำผลงานได้ดีในศึกเอเชียนคัพในครั้งนี้ดังนั้นการตั้งมาซะมาเป็นเฮดโค้ชจึงเป็นการเลือกที่ถูกทางแล้วโดยเพราะว่าเขาคือกุนซือที่จะเปลี่ยนแปลงทีมให้เป็นไปทิศทางที่บวกอย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้านี้ซึ่งวกกลับมาที่เกมกับทางอุซเบย์ผลพวงจากการเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยสถิติคลีนชีทแถมยังไม่แพ้ให้กับทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าทำให้ทัพช้างศึกพกความมั่นใจก่อนจะเผชิญหน้าทีมหมาป่าแห่งทรูราเนียแน่นอนว่าเราเป็นรองอยู่พอสมควรแถมโดนนำไปก่อนในครึ่งแรกแต่ด้วยหัวจิตหัวใจที่ทรนงนักเตะทุกคนพยายามจะกลับเข้าสู่เกมให้จงได้กระทั่งมาตามตีเสมอสำเร็จสีหน้าและแววตาของผู้เล่นทุกคนสะท้อนออกมาอย่างดีว่าพวกเขาเองนั้นทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างหนักหน่วงเพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลฟุตบอลชาวไทยทุกคนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สามต้องส่งออกนักเตะสู่ต่างแดนให้มากยิ่งขึ้นในการในเกมปราชัยต่อทางอุซเบย์หนึ่งต่อสองนั้นเหมือนนักเตะที่ยังคงรักษามาตรฐานของตนเองได้อย่างยอดเยี่ยมเพียงสองรายนั่นคือนิโคลัสและก็สุภโชคที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ใช่ว่าฟอร์มของผู้เล่นโค้ชอื่นๆตกลงไปนะเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าคุณภาพทัพหมาป่าแห่งทูราเนียอยู่ในระดับท็อปของเอเชียดังนั้นการเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าต้องพยายามทำให้ได้ตามแทคติกที่วางเอาไว้ไทยลีกอาจจะกำลังไปได้ดีแต่ถ้ามองในแง่ของมาตรฐานต้องยอมรับเลยว่าเรานั้นยังห่างจากทางประเทศฟุตบอลพัฒนาไปไกล อยู่หลายขุมเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของจังหวะการเล่นที่ดูจะช้ากว่าอย่างน้อยหนึ่งสเต็ปตัวอย่างเช่นชัดเจนนะฮะเมื่อทางธีราทรถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่เมืองไทยเคยมีมา ผลงานของเขาที่ญี่ปุ่นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าสามารถกลับมายกระดับให้กับทางทีมชาติไทยได้มากมาย แต่พอกลับมาค้าแข้งที่สยามประเทศอีกครั้ง จังหวะการเล่นของอดีตแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า ดูจะช้าลงไปพอสมควร ผิดกับมิเกลสัน และก็สุภโชคที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีในสถานการณ์คับขัน ส่วนในรายสุพนัทเหมือนตานั้นยังไม่ได้รับโอกาสมากมายนักที่เบลเยียม ดังนั้นควรจะให้เวลาบ่มเพาะมากกว่านี้เขาจึงจะเปล่งประกายก็เป็นที่เป็นอยู่ในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมนี่ก็เป็นสามข้อก่อนแล้วกันนะฮะที่พูดถึงทีมชาติไทยของเรานั้นบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาและมาไกลที่สุดแล้วเท่าที่เรานั้นจะสามารถทำได้ในครั้งนี้ถือว่าเจ๋งจริงๆนะครับผมแซงหน้าเวียดนามได้เป็นที่เรียบร้อยแค่นี้ก็แฮปปี้แล้วและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ